ปล่อยได้ ใจก็เบา และเมื่อใจเบา ความสุขก็จะเกิดขึ้น คุณเคยไหมครับ ที่รู้สึกว่าเราพยายามจะควบคุมทุกสิ่งในชีวิต พยายามที่จะเป็นทุกอย่างที่คนอื่นอยากให้เป็น หรือพยายามที่จะให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่เราต้องการ แต่ยิ่งพยายามเท่าไหร่ ใจของเราก็กลับยิ่งหนักอึ้งและทุกข์ทรมานมากขึ้นเท่านั้น ในทางธรรมะ ความรู้สึกนี้เรียกว่าการยึดมั่นถือมั่นครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสียงธรรมนำชีวิตครับ เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับ ยึดมากก็ทุกข์มาก ปล่อยได้ใจก็เบา ลองนึกภาพตามนะครับ ว่าคุณกำลังแบกกระเป๋าเดินทางที่หนักอึ้งอยู่ ภายในกระเป๋าเต็มไปด้วยสิ่งของต่างๆ ที่คุณไม่ยอมทิ้ง ไม่ว่าจะเป็นความทรงจำที่เจ็บปวดในอดีต ความกลัวที่ไม่เคยเกิดขึ้นในอนาคต ความคาดหวังจากผู้อื่นที่ทำให้เราต้องเหนื่อย หรือแม้แต่ความคิดที่ว่าเราจะต้องเป็นคนสมบูรณ์แบบอยู่เสมอ คุณแบกกระเป๋าใบนี้ไปทุกที่ ไม่ว่าจะเดินจะนั่งหรือจะนอน กระเป๋าใบนี้ก็ยังคงอยู่กับคุณตลอดเวลา และนั่นก็ทำให้คุณเหนื่อย เหนื่อยทั้งกายและใจ แต่สิ่งที่เราไม่เคยรู้ คือเราสามารถวางกระเป๋าใบนี้ลงได้ครับ เราสามารถปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นเหล่านั้น และเมื่อเราปล่อยวาง ใจของเราก็จะเบาและมีความสุขขึ้น และนี่คือแก่นของเรื่องราวที่เราจะพูดคุยกันในซีรีส์นี้ครับ ผมจะชวนทุกท่านมาสำรวจว่า เรากำลังยึดติดกับอะไรในชีวิตของเราอยู่บ้าง และสิ่งเหล่านั้นกำลังสร้างความทุกข์ให้กับเราอย่างไร ทุกความทุกข์ที่เกิดขึ้นในใจ ล้วนมีสาเหตุ และสาเหตุส่วนใหญ่มาจากการยึดมั่นถือมั่นครับ เราได้พูดคุยกันถึงการยึดมั่นถือมั่น ซึ่งเป็นต้นเหตุของความทุกข์ในใจ ผมจะชวนทุกท่านมาดูสิ่งที่คนส่วนใหญ่ยึดติดมากที่สุดครับ นั่นคือความคิดของเราเอง คุณเคยไหมครับ ที่ความคิดบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องในอดีตที่เราเคยทำผิดพลาด หรือเรื่องในอนาคตที่เรายังไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ มันวนเวียนอยู่ในหัวของเราซ้ำๆ จนเราไม่สามารถหาทางออกได้ เรื่องราวนี้คล้ายคลึงกับเรื่องของชายคนหนึ่งที่เคยเล่าให้ผมฟังครับ เขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง แต่มีอยู่วันหนึ่งที่เขาทำผิดพลาดเล็กน้อยในที่ทำงาน ความผิดพลาดนั้นไม่ได้ร้ายแรงอะไร แต่ความคิดที่ว่า ฉันไม่น่าทำแบบนั้นเลย กลับวนเวียนอยู่ในหัวของเขาเป็นเดือนๆ เขากินไม่ได้ นอนไม่หลับ และรู้สึกทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส ทั้งๆที่เรื่องนั้นได้จบไปแล้ว แต่เขากลับยึดติดกับความคิดนั้นอย่างเหนียวแน่น และปล่อยให้ความคิดนั้นมาทำร้ายตัวเอง ในทางธรรมะ ความคิดเหล่านี้เป็นเพียงแค่สิ่งสมมุติที่ใจของเราสร้างขึ้นครับ มันไม่ได้มีตัวตนที่แท้จริง ไม่ได้มีพลังที่จะทำร้ายเรา นอกจากว่าเราจะเลือกที่จะยึดติดกับมัน การยึดติดกับความคิดก็เหมือนกับการที่เรากำลังติดอยู่ในเขาวงกตที่เราสร้างขึ้นเอง เราพยายามที่จะหาทางออก แต่เรากลับยิ่งเดินวนอยู่ในความคิดเดิมๆ จนหาทางออกไม่เจอ และนี่คือสาเหตุที่ทำไม ความคิดที่ดูเหมือนไม่มีพิษมีภัย ถึงสร้างความทุกข์ให้กับเราได้มากมายเหลือเกินครับ เพราะเราไม่ได้ปล่อยให้มันลอยผ่านไป แต่เรากลับจับมันไว้ และปล่อยให้มันทำร้ายใจของเรา ความทุกข์จากความคิดเป็นความทุกข์ที่เราสร้างขึ้นเอง และเราเองก็สามารถที่จะปล่อยวางมันได้ครับ เราได้พูดคุยกันถึงความคิด ซึ่งเป็นสิ่งที่สร้างความทุกข์ให้กับเรามากที่สุด ผมจะชวนทุกท่านมาดูวิธีการปฏิบัติครับ แล้วเราจะออกจากวงวนของความคิดได้อย่างไร คุณอาจจะกำลังคิดว่า เราจะห้ามความคิดไม่ให้เกิดขึ้นได้อย่างไร คำตอบคือ เราไม่สามารถห้ามความคิดได้ครับ แต่เราสามารถเปลี่ยนวิธีที่เรามองความคิดได้ ในทางธรรมะ การฝึกให้เราเป็นผู้เฝ้าดูความคิด เรียกว่าภาวนาครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ว่าใจของคุณคือบ้าน ส่วนความคิดคือแขกที่เข้ามาในบ้าน เมื่อเราไม่มีสติ เราก็เหมือนกับเจ้าของบ้านที่ปล่อยให้แขกควบคุมทุกอย่างในบ้าน แขกอยากให้เราเศร้า เราก็เศร้า แขกอยากให้เรากังวล เราตกเป็นทาสของความคิดที่เราสร้างขึ้นมาเอง แต่ในทางกลับกัน เมื่อเราฝึกภาวนา เราก็เหมือนกับเจ้าของบ้านที่ตื่นรู้ เมื่อแขกหรือความคิดเข้ามาในบ้าน เราไม่ได้ไปห้ามเขา เราไม่ได้ไปไล่เขา เราแค่มองดูเขา รับรู้ว่าเขาเข้ามา แล้วปล่อยให้เขาเดินผ่านไป เหมือนกับสายลมที่พัดผ่านมา แล้วพัดผ่านไป เมื่อเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เราจะเริ่มเห็นว่าความคิดไม่ได้มีพลังที่จะทำร้ายเราได้เลยครับ เพราะเราไม่ได้ไปยึดติดกับมัน เราแค่เห็นมัน แล้วเราจะเริ่มต้นฝึกเป็นผู้เฝ้าดูได้อย่างไร คุณสามารถเริ่มต้นจากการนั่งสมาธิเพียง 5-10 นาทีในแต่ละวันครับ ให้คุณหาที่เงียบๆ นั่งลงอย่างสบายๆ และให้คุณโฟกัสไปที่ลมหายใจของคุณ เมื่อความคิดเข้ามาไม่ต้องไปสนใจ แค่รับรู้ว่ามันเกิดขึ้น แล้วกลับมาโฟกัสที่ลมหายใจของคุณอีกครั้ง การทำแบบนี้จะช่วยให้คุณเริ่มเป็นผู้เฝ้าดูความคิดได้ครับ การที่เรามองความคิดอย่างเป็นกลาง คือกุญแจสำคัญสู่การปล่อยวางครับ เราได้พูดคุยกันถึงความคิด ซึ่งเป็นสิ่งที่สร้างความทุกข์ให้กับเรามากที่สุด ผมจะชวนทุกท่านมาดูสิ่งที่ใกล้ตัวเราไม่แพ้กันครับ นั่นคือความรู้สึก คุณเคยไหมครับ ที่รู้สึกว่าเราพยายามที่จะควบคุมความรู้สึกของเรา เมื่อมีความสุข เราก็อยากจะให้มันอยู่กับเราไปนานๆ แต่เมื่อมีความทุกข์ เราก็อยากจะให้มันหายไปโดยเร็ว เรื่องราวนี้คล้ายคลึงกับเรื่องของหญิงสาวคนหนึ่งที่ผมรู้จักครับ เธอบอกผมว่า เธอพยายามที่จะเป็นคนที่มีความสุขอยู่เสมอ เมื่อเธอรู้สึกเศร้า เธอจะบอกตัวเองว่า ฉันต้องยิ้ม ฉันต้องมีความสุข เธอจะโพสต์รูปที่ดูมีความสุขลงโซเชียลมีเดีย เพื่อยืนยันกับตัวเองว่า เธอมีความสุขจริงๆ แต่ยิ่งพยายามมากเท่าไหร่ เธอก็ยิ่งรู้สึกว่าภายในใจของเธอนั้นว่างเปล่าและทุกข์ทรมานมากขึ้นเท่านั้น ทั้งๆที่ความรู้สึกเศร้าเป็นเพียงแค่สิ่งชั่วคราวที่เกิดขึ้นและจะจากไป แต่เธอไม่ยอมให้มันเกิดขึ้น เธอพยายามที่จะยึดติดกับความสุขและผลักไสความทุกข์ออกไป และนั่นก็ยิ่งทำให้เธอเป็นทุกข์มากขึ้น ในทางธรรมะ ความรู้สึกทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นความสุข ความทุกข์ ความโกรธ หรือความรัก ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนครับ มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป เหมือนกับเมฆที่ลอยผ่านไปในท้องฟ้า แต่เรากลับเลือกที่จะจับเมฆเหล่านั้นไว้ และนั่นก็ทำให้เราทุกข์ การยึดติดกับความรู้สึกก็เหมือนกับการที่เรากำลังวิ่งไล่เงาครับ ยิ่งวิ่งไล่เท่าไหร่ เงาก็จะยิ่งหนีเราไปเท่านั้น และนั่นก็ทำให้เราเหนื่อย เหนื่อยทั้งกายและใจ การพยายามที่จะควบคุมความรู้สึกคือต้นตอของความทุกข์ และเราเองก็สามารถที่จะปล่อยวางมันได้ครับ เราได้พูดคุยกันถึงความรู้สึก ซึ่งเป็นสิ่งที่สร้างความทุกข์ให้กับเรา เมื่อเราพยายามที่จะควบคุมมัน ผมจะชวนทุกท่านมาดูวิธีการปฏิบัติครับ แล้วเราจะอยู่กับความรู้สึกได้อย่างไร โดยไม่ทุกข์ คุณอาจจะกำลังคิดว่า เป็นไปได้ยังไงที่เราจะไม่ทุกข์เมื่อความรู้สึกที่ไม่ดีเกิดขึ้น คำตอบคือ เป็นไปได้ครับ หากเราเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน โดยไม่ตัดสิน ในทางธรรมะ การอยู่กับความรู้สึกโดยไม่ตัดสิน คือการที่เราใช้สติและปัญญาในการทำความเข้าใจความรู้สึกนั้นครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจของคุณ ไม่ว่าจะเป็นความโกรธ ความเศร้า หรือความกลัว เปรียบเหมือนกับพายุที่กำลังก่อตัวขึ้นในทะเล เราไม่สามารถห้ามพายุไม่ให้เกิดขึ้นได้ครับ แต่เราสามารถที่จะเลือกได้ว่า เราจะวิ่งหนีพายุ หรือเราจะเฝ้าดูพายุจากระยะไกล เมื่อเราเลือกที่จะเฝ้าดู เราจะเริ่มเห็นว่า พายุไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิด มันแค่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป เหมือนกับความรู้สึกทุกอย่างในใจของเรา เมื่อเราเฝ้าดูมัน เราจะเห็นว่ามันไม่ได้มีพลังที่จะทำร้ายเราได้เลย นอกจากเราจะเลือกที่จะยึดติดกับมัน แล้วเราจะเริ่มต้นฝึกการอยู่กับความรู้สึกได้อย่างไร คุณสามารถเริ่มต้นจากการหายใจเข้าออกอย่างช้าๆ ก่อนคุณจะนอน ให้คุณลองสังเกตความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจของคุณ เมื่อคุณรู้สึกโกรธ ก็แค่รับรู้ว่า ตอนนี้ฉันกำลังโกรธ เมื่อคุณรู้สึกเศร้า ก็แค่รับรู้ว่า ตอนนี้ฉันกำลังเศร้า ไม่ต้องไปตัดสินว่ามันดีหรือไม่ดี แค่รับรู้ว่ามันเกิดขึ้น แล้วปล่อยให้มันลอยผ่านไป การทำแบบนี้จะช่วยให้คุณเริ่มเป็นผู้เฝ้าดูความรู้สึก และเมื่อคุณเป็นผู้เฝ้าดู คุณก็จะสามารถปล่อยวางจากความรู้สึกเหล่านั้นได้อย่างง่ายดายครับ การที่เราอยู่กับความรู้สึกโดยไม่ตัดสิน คือกุญแจสำคัญสู่การปล่อยวางครับ เราได้พูดคุยกันถึงความรู้สึก ซึ่งเป็นสิ่งที่สร้างความทุกข์ให้กับเรา เมื่อเราพยายามจะควบคุมมัน ผมจะชวนทุกท่านมาดูสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุดครับ นั่นคือคนอื่น คุณเคยไหมครับ ที่รู้สึกว่าเราพยายามที่จะคาดหวังในตัวคนอื่น คาดหวังว่าคนรักจะเข้าใจเราทุกอย่าง คาดหวังว่าเพื่อนจะอยู่เคียงข้างเราเสมอ หรือคาดหวังว่าลูกหลานจะต้องเป็นไปตามที่เราต้องการ แต่เมื่อความคาดหวังไม่เป็นตามที่คิด เราก็กลับเป็นทุกข์ เรื่องราวนี้คล้ายคลึงกับเรื่องของชายคนหนึ่งที่เคยเล่าให้ผมฟังครับ เขาเป็นคนรักที่ดี เขาดูแลแฟนของเขาเป็นอย่างดี แต่เขาก็มีความคาดหวังว่า แฟนของเขาต้องรักเขาเท่าที่เขารัก และต้องทำทุกอย่างเพื่อเขาเช่นกัน แต่เมื่อแฟนของเขาไม่ได้ทำตามความคาดหวัง เขาไม่ได้แสดงความรักในแบบที่เขาต้องการ เขาก็รู้สึกเจ็บปวด รู้สึกเหมือนความรักของเขานั้นไม่มีค่า ทั้งที่จริงๆ แล้ว แฟนของเขาก็รักเขาในแบบของเขา แต่เขาไม่เคยเห็น เพราะมัวแต่ยึดติดกับความคาดหวังของตัวเอง ในทางธรรมะ เราไม่สามารถควบคุมใครได้เลยครับ เราไม่สามารถควบคุมความคิดของคนอื่น ไม่สามารถควบคุมการกระทำของคนอื่น และเราไม่สามารถควบคุมความรู้สึกของคนอื่นได้ การยึดติดกับความคาดหวัง ก็เหมือนกับการที่เรากำลังสร้างกรงขึ้นมาเพื่อขังคนอื่น แต่แท้จริงแล้ว คนที่อยู่ในกรงคือตัวเราเองครับ เพราะเมื่อเราคาดหวัง เราก็กำลังรอให้คนอื่นมาปลดปล่อยเราจากความทุกข์ แต่เขาไม่มีทางทำได้ เพราะเขาไม่รู้ว่าเราอยู่ในกรงที่ชื่อว่า ความคาดหวังของเรา การพยายามที่จะควบคุมคนอื่น คือต้นตอของความทุกข์ และเราเองก็สามารถที่จะปล่อยวางจากความคาดหวังเหล่านั้นได้ครับ เราได้พูดคุยกันถึงความคาดหวังที่เรามีต่อคนอื่น ซึ่งเป็นต้นตอของความทุกข์ในใจ ผมจะชวนทุกท่านมาดูวิธีการปฏิบัติครับ แล้วเราจะให้อย่างไรโดยไม่ทุกข์ คุณอาจจะกำลังคิดว่า เป็นไปได้ยังไงที่เราจะให้โดยไม่หวังอะไรเลย คำตอบคือ เป็นไปได้ครับ หากเราเรียนรู้ที่จะให้ด้วยใจที่ปล่อยวาง ในทางธรรมะ การให้ที่แท้จริง คือการให้โดยไม่หวังผลตอบแทน ลองนึกภาพตามนะครับ ว่าการให้ของเราเปรียบเหมือนกับการปลูกต้นไม้ เมื่อเราปลูกต้นไม้ เราให้ปุ๋ย ให้น้ำ เราดูแลมันด้วยใจที่บริสุทธิ์ แต่เราไม่ได้บังคับให้มันออกดอกออกผลในแบบที่เราต้องการ เราแค่ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด แล้วปล่อยให้ธรรมชาติทำงานของมันไป ในทำนองเดียวกัน เมื่อเราให้ความรัก ให้ความช่วยเหลือ หรือให้สิ่งของ เราก็แค่ให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ เราไม่ได้หวังว่าคนที่เราให้จะต้องทำอะไรกลับมาให้เรา เราไม่ได้หวังว่าเขาจะต้องรักเราเท่าที่เราให้ หรือจะต้องเห็นค่าในสิ่งที่เราทำ เมื่อเราทำแบบนี้ เราก็เหมือนกับกำลังปลูกต้นไม้ แล้วเราจะมีความสุขกับกระบวนการปลูก โดยไม่คาดหวังในผลผลิต การให้แบบนี้จะช่วยให้เราปล่อยวางจากความคาดหวังที่เคยเป็นภาระในใจ เพราะเราไม่ได้ยึดติดกับผลลัพธ์ แต่เรายึดติดกับการกระทำที่มาจากใจที่บริสุทธิ์ของเราเอง และเมื่อเราให้แบบนี้ ความสุขก็จะเกิดขึ้นในใจของเราทันที ซึ่งเป็นความสุขที่ยั่งยืนกว่า ความสุขที่เกิดจากการได้รับครับ การให้ที่แท้จริง คือการให้ด้วยใจที่ปล่อยวาง และนั่นคือหนทางสู่ความสุขที่ยั่งยืนครับ เราได้พูดคุยกันถึง การให้ด้วยใจที่ปล่อยวาง ซึ่งเป็นหนทางสู่ความสุขที่แท้จริง ผมจะชวนทุกท่านมาดูการยึดติดที่เกิดขึ้นในระดับที่ลึกซึ้งที่สุดครับ นั่นคือการยึดติดกับชีวิตที่ดีพร้อม คุณเคยไหมครับ ที่รู้สึกว่าเราต้องมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ มีงานที่ดี มีครอบครัวที่อบอุ่น มีเพื่อนที่เข้าใจ และเมื่อมีบางอย่างในชีวิตที่ไม่เป็นไปตามที่เราต้องการ เราก็รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังจะพังทลายลง เรื่องราวนี้คล้ายคลึงกับเรื่องของหญิงสาวคนหนึ่งที่ผมรู้จักครับ เธอเป็นคนเก่ง ทำงานเก่ง และมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบในสายตาคนอื่น แต่เมื่อเธอต้องเผชิญกับอุปสรรคที่ไม่ได้คาดคิด เช่น การที่เธอต้องตกงาน เธอก็รู้สึกเหมือนชีวิตของเธอล้มเหลว เธอรู้สึกถูกทรมานอย่างแสนสาหัส ทั้งทำที่เรื่องนี้เป็นเรื่องปกติที่สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน แต่เธอไม่ยอมรับมัน เพราะเธอยึดติดกับภาพชีวิตที่สมบูรณ์แบบที่เธอสร้างขึ้นมาเอง ในทางธรรมะ ชีวิตคือสิ่งที่ไม่แน่นอนครับ มันไม่ได้เป็นไปตามที่เราต้องการเสมอไป มันมีทั้งความสุข ความทุกข์ ความสมหวัง และความผิดหวัง เมื่อเรายึดติดกับภาพของชีวิตที่ดีพร้อม เราก็เหมือนกำลังวิ่งหนีจากความจริง และนั่นก็ทำให้เราเหนื่อย เหนื่อยทั้งกายและใจ การยึดติดกับชีวิตที่ดีพร้อม ก็เหมือนกับการที่เรากำลังสร้างเขื่อนเพื่อกักเก็บน้ำ แต่เราลืมไปว่า สายน้ำย่อมไหลไปตามธรรมชาติ เมื่อเราพยายามที่จะกักเก็บมันไว้ เขื่อนก็จะแตก และน้ำก็จะท่วม ในทำนองเดียวกัน เมื่อเราพยายามที่จะควบคุมชีวิต ความทุกข์ก็จะท่วมท้นใจของเราครับ การยอมรับความไม่แน่นอนของชีวิต คือกุญแจสำคัญสู่การปล่อยวาง และเมื่อเราปล่อยวาง เราก็จะสามารถมีความสุขได้ในทุกๆวันครับ เราได้พูดคุยกันถึงสิ่งที่สร้างความทุกข์ในใจของเรา ไม่ว่าจะเป็นการยึดติดกับความคิด ความรู้สึก คนอื่น หรือแม้แต่ความสมบูรณ์แบบในชีวิต ผมจะมาตอบคำถามสำคัญที่สุดครับ สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้ไม่ได้เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัว แต่เป็นหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสสอนไว้เมื่อกว่า 2,500 ปีที่แล้ว แก่นของความทุกข์ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงค้นพบ คือการยึดมั่นถือมั่น และการที่จะเข้าใจการยึดมั่นถือมั่นได้อย่างถ่องแท้ เราต้องเข้าใจหลักธรรมสำคัญที่เรียกว่า ไตรลักษณ์ครับ ไตรลักษณ์ประกอบไปด้วย 3 ข้อ ข้อแรกคือ อนิจจัง หมายถึงความไม่เที่ยง สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตทุกอย่างล้วนไม่เที่ยงแท้ มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ลองนึกภาพตามนะครับ ความสุขก็ไม่เที่ยง ความทุกข์ก็ไม่เที่ยง ความสัมพันธ์ก็ไม่เที่ยง เมื่อเราเข้าใจความไม่เที่ยง เราก็จะสามารถปล่อยวางจากสิ่งเหล่านั้นได้ง่ายขึ้นครับ เพราะเราจะรู้ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น มันก็จะผ่านไป ข้อที่ 2 คือทุกขัง หมายถึงความทุกข์ ไม่ใช่แค่ความทุกข์กาย แต่เป็นความทุกข์ใจที่เกิดจากการที่เรายึดติดกับสิ่งที่มันไม่เที่ยง ลองนึกภาพตามนะครับ เมื่อเรายึดติดกับความสุขที่มันไม่เที่ยง เมื่อความสุขนั้นหายไป เราก็จะเป็นทุกข์ แต่ถ้าเราไม่ยึดติดกับความสุข เมื่อมันจากไป เราก็จะไม่ทุกข์ เพราะเรารู้ว่ามันเป็นธรรมชาติของมัน และข้อสุดท้ายคือ อนัตตา หมายถึงความไม่มีตัวตน สิ่งที่เกิดขึ้นในใจของเรา ไม่ว่าจะเป็นความคิด ความรู้สึก หรือแม้แต่ตัวเราเอง ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ไม่ใช่ของเราอย่างแท้จริง มันแค่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป เมื่อเราเข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ของเรา เราก็จะสามารถปล่อยวางได้ง่ายขึ้นครับ การปล่อยวางจึงไม่ใช่เรื่องที่ต้องใช้พลัง แต่เป็นเรื่องของความเข้าใจ เมื่อเราเข้าใจความไม่เที่ยง ความทุกข์ และความไม่มีตัวตนของสิ่งต่างๆ ในชีวิต เราก็จะสามารถปล่อยวางได้โดยอัตโนมัติครับ หลักธรรมเหล่านี้คือแผนที่ที่จะนำทางเราไปสู่ความสงบในใจ และเมื่อใจเราสงบ เราก็จะมีความสุขครับ เราได้เดินทางสำรวจความหมายที่แท้จริงของการยึดมั่นถือมั่น และได้ค้นพบแล้วว่า ความทุกข์ที่เกิดขึ้นในใจของเราไม่ได้มาจากสิ่งที่อยู่ภายนอก แต่มาจากการที่เรายึดติดกับสิ่งเหล่านั้นเอง เราได้เรียนรู้ว่าความทุกข์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือความทุกข์ที่เราสร้างขึ้นมาเอง จากการที่เรายึดติดกับความคิดที่วนเวียนอยู่ในหัว ยึดติดกับความรู้สึกที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ยึดติดกับความคาดหวังที่เรามีต่อคนอื่น และยึดติดกับภาพชีวิตที่สมบูรณ์แบบที่เราต้องการ แต่ในทางกลับกัน เราก็ได้เรียนรู้ว่า เมื่อเราสามารถปล่อยวางจากสิ่งเหล่านั้นได้ ใจของเราก็จะเบา และเมื่อใจเบา ความสุขก็จะเกิดขึ้น ขอให้ทุกท่านจำไว้เสมอว่า การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการที่เราไม่สนใจอะไรเลย แต่เป็นการที่เรายอมรับความจริงของชีวิตครับ การยอมรับว่าสิ่งต่างๆ ล้วนไม่แน่นอน ไม่เที่ยงแท้ และไม่สามารถควบคุมได้ เมื่อเราเข้าใจความจริงข้อนี้ เราก็จะสามารถปล่อยวางได้โดยอัตโนมัติ เราจะสามารถมองความคิดและความรู้สึกเหมือนกับสายลมที่พัดผ่านมาแล้วพัดผ่านไป เราจะสามารถให้ความรักกับคนอื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน และเราจะสามารถมีความสุขกับชีวิต แม้ว่าชีวิตนั้นจะไม่ได้สมบูรณ์แบบในแบบที่เราต้องการตาม ผมขอขอบคุณทุกท่านที่ได้เดินทางสำรวจความหมายที่แท้จริงของการปล่อยวางไปพร้อมกับผมครับ และขอให้ทุกท่านนำหลักธรรมเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน ขอให้ทุกท่านมีความสุข ความสงบในใจยิ่งๆ ขึ้นไปครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ช่องของเราไว้ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวดีๆ ที่จะช่วยให้ชีวิตของคุณดีขึ้น สวัสดีครับ